แล้วก็พลาดนะคะ โดนโดนมีดบาดมือ เฮ้ย โรยลาจะหมดแล้วนะ เนี่ยถ้าเกิดไม่หนาวนะ ก็ยังจะออกดอกไปอีกนะ แต่ว่ามันหมดฤดูแล้วอย่างว่าหลุดติดมือเลย ดอกตุมๆพวกนี้ก็ไม่มีสิทธิ์ได้บานแล้วนะคะ เพราะว่าหมดฤดูแล้ว ที่เป็นแบบนี้ใบเขาหนาวตอนกลางคืนนะคะ มันฟรีซเนี่ยที่เป็นใสๆเนี่ย ก็คือกลางคืนเขาฟรีซนะคะ น่าสงสาร ขอบคุณค่ะ รถเบนซ์ประจำตำแหน่ง เต็มตะกร้าอีกเหมือนเดิมนะคะ มีพี่คนไทยนะคะเขาให้เขียดแห้งแม่ดื้อมา เดี๋ยวแม่ดื้อจะเอาแช่น้ำนะ เตรียมน้ำไว้ละ เดี๋ยวเรามามาลอง มาสก์ที่แม่ดื้อซื้อมาจากเดนมาร์กกันนะคะ เช้านี้แม่ดื้อเชื่อมฟักทองต่อนะคะ เพราะว่าฟักทองที่เพื่อนซื้อมาฝากตอนที่แม่ดื้อจัดงานเลี้ยงเนาะลูกหนึ่งแม่ดื้อก็เลยเชื่อมจะไปฝากเขานะ เพราะว่าจะให้จะพาพี่ดื้อไปว่ายน้ำนะคะ ก็คือจะได้เข้าไปในเมือง ก็เลยเชื่อมฟักทองเลยค่ะ เดี๋ยวพี่ดื้อตื่นก็จะทำกับข้าวให้พี่ดื้อกินแล้วนะคะ เช้านี้เรากินข้าวกับของเก่านะคะแม่ดื้อก็ยังกินลาบเห็ดแจ่วเห็ดอยู่นะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวอุ่นเอานะคะข้าวเหนียวเหลือแล้วก็ทอดไข่เจียวให้พี่ดื้อ
Kanal Unter.
เดี๋ยวทานข้าวแล้วจะได้ไปว่ายน้ำกันนะคะ อากาศข้างนอกไม่ดีเลยค่ะ ฝนตก ไปทานข้าวกันค่ะ จะอวดต้นรองเท้านารีของแม่ดื้อออกดอกคู่เลยนะคะ วันนี้อากาศแย่นะคะ ฝนตก แล้วก็อุณหภูมิก็อยู่ที่ห้าองศา ต้นไม้ก็เหลืองหมดแล้วนะคะ แต่ว่ายังร่วงไม่หมด
เออ
วันนี้เราจะไปไหนกันครับ
ว่ายน้ำ
ไปว่ายน้ำหนูพูดไทยสิลูก
ว่ายน้ำครับ
พูดดังๆไม่ได้ยิน
ว่ายน้ำครับ
เย่อเดี๋ยวให้ดูอากาศข้างนอก
ว่ายน้ำครับ
หนาวหนาวปิด <laughs> ต้นไม้ตรงนี้ก็ใบร่วงใบจะหมดแล้วนะคะ เนี่ย ก็เมื่อเช้าแม่ดื้อก็ตื่นมานะคะ แล้วก็เอ่อหั่น หั่นอะไรนะเอ่อหั่นฟักทอง แล้วก็พลาดนะคะ โดนโดนมีดบาดมือ ตอนที่ทำเชื่อมฟักทองนั่นแหละค่ะ ก็เลยจะไม่ได้ว่ายน้ำกับพี่ดื้อนะคะ วันนี้พี่ดื้อต้องว่ายน้ำคนเดียว เพราะว่าแม่มือเจ็บแล้วนะคะ ก็จะไปต้องไปนั่งเฝ้าลูกนะ วันนี้ แล้วก็ฟักทองเชื่อมแม่ดื้อก็เอาไปฝากเพื่อนด้วยนะคะ ไปเดินทางไป เดี๋ยวจะแวะเอาขนมให้เพื่อนก่อนนะคะ ที่แม่ดื้อเชื่อม ฟักทองเมื่อเช้านี้ หนูรอแม่อยู่นี่นะ เชื่อมฟักทองไม่มีกะทินะคะ เพราะว่ากะทิแม่ดื้อหมด ตั้งแต่วันที่จัดงานอีเวนท์ที่บ้านนะคะ กะทิหมดแล้วยังไม่ได้ซื้อ ยังไม่ได้ไปซื้อกะทินะคะ เพิ่งจะได้ไปร้านเอเชียวันนี้แหละค่ะ เดี๋ยวพาพี่ดื้อไปว่ายน้ำก่อน แล้วก็จะแวะร้านเอเชียนะคะ ไป เราไม่ทันเรือลำนี้นะคะ เรือออกพอดีค่ะ ก็รอลำต่อไปอีก ยี่สิบ นาทีนะคะ ตอนนี้พวกเราก็นั่งรอเรืออยู่นะคะ เพราะว่าเรือลำเมื่อกี้พลาดไปแล้วเนาะไม่ทันค่ะ วันนี้พี่ยิ้มก็ไม่อยู่บ้านนะ ยังไม่กลับไปทดลองเรือตั้งแต่เมื่อวานนะคะ แต่ว่าจะกลับวันนี้แหละค่ะ เมื่อวานพี่ยิ้มนอนโรงแรมหนึ่งคืนเนาะ แล้วก็วันนี้ตอนเย็นพี่ยิ้มจะกลับมานะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์ แล้วก็แม่ดื้อก็เลยคิดว่าจะพาพี่ดื้อไปว่ายน้ำ เพราะว่าพี่พี่ดื้อยังเหลือวันหยุดนะคะ ก็คือหนึ่งอาทิตย์ที่เป็นวันหยุด เอ่อ ฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ก็ไปอยู่เดนมาร์กสามวันเนาะ แล้วก็วันพฤหัสเมื่อวานนี้ก็เก็บบ้านเก็บของกันนะคะ วันนี้แม่ดื้อก็เลยพาพี่ดื้อมาว่ายน้ำค่ะ เพราะว่าเป็นวันหยุดของนางนะ ดีใจไหมลูก ไหนดูหน้าสิ ตื่นยังเนี่ย อืม บีบจมูก โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเดินทางไปกันค่ะ เรือมาแล้วนะคะ เราจะขึ้นเรือข้ามฟากลำนี้ไปกันค่ะ นั่นก็รถรอจะข้ามเรือนะคะ ไปฝนตกนะคะตอนนี้ วันนี้แม่ดื้อเอารถลากมาด้วยนะ ให้พี่ดื้อลากนะคะเนี่ย แม่ดื้ออยากได้ไก่เหนียวนะ เผื่อเจอในเมืองค่ะ ถ้าไม่เจอก็แล้วไป ไปเดินไปที่ตรงว่ายน้ำกันค่ะ โอ้โรยไปเยอะแล้วค่ะ แต่ว่าดอกสีเหลืองยังเยอะอยู่นะ เดี๋ยวแม่ดื้อจะพาเดินไปดูค่ะ ดูดอกแดงก่อนแล้วกัน เฮ้ย โรยลาจะหมดแล้วนะ เนี่ยถ้าเกิดไม่หนาวนะ ก็ยังจะออกดอกไปอีกนะ แต่ว่ามันหมดฤดูแล้วอย่างว่าหลุดติดมือเลย มันหมดฤดูแล้วนะคะ อย่างว่าเนี่ย ดอกตุมๆพวกนี้ก็ไม่มีสิทธิ์ได้บานแล้วนะคะ เพราะว่าหมดฤดูแล้ว ที่เป็นแบบนี้ใบเขาหนาวตอนกลางคืนนะคะ มันฟรีซ เนี่ยที่เป็นใสๆเนี่ย ก็คือกลางคืนเขาฟรีซนะคะ น่าสงสาร เนี่ยดอกตูมเยอะแยะเลย แต่ไม่มีโอกาสได้บานแล้วนะคะ หมด หมดเวลา ใบไม้ก็ร่วงเต็มเลยค่ะ ไปเดินต่อ สีชมพูนะคะ โอ้เสียดาย ไม่มีโอกาสได้ไปต่อแล้วนะคะ ต่อไปนี้ก็มีแต่จะเน่าแล้วก็จะตายไปนะคะ เพราะว่าหนาวแล้ว ไปเดินต่อค่ะ อันนี้เป็นสนามกีฬาสนามฟุตบอลประจำเมือง Molde นะคะ ใบไม้ร่วงจะหมดแล้วค่ะตรงนี้เหลือลำแหลมลำแหลมติดต้นเนี่ยค่ะ ข้างล่างก็เป็นสีน้ำตาลแล้วนะคะ หน้าหนาวมาเยือนแล้วค่ะ ใกล้เข้ามาทุกทีทุกทีไม่ว่าสภาพอากาศจะเป็นยังไง ถ้าวันนั้นมีกิจกรรมจะต้องออกไปหรือมีนัดหมอหรือต้องไปตัดผมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ อย่างวันนี้แม่ดื้อพาพี่ดื้อมาว่ายน้ำ ถึงเวลาก็ต้องมาค่ะ อากาศจะแย่จะเลวร้ายขนาดไหนก็ต้องไปนะคะ ต้องมีเสื้อผ้าให้ครบนะคะ อย่างวันนี้ก็เสื้อกันฝนนะ ไม่งั้นก็เปียกหมดนะคะ เป็นตึกว่ายน้ำนะคะ Moldebadet นะคะ แล้วก็มีสปาข้างในนั้นด้วย ส่วนตรงกระจกตรงนั้นตึกกระจกนั้นเป็นโรงแรมนะคะ แล้วนู่นก็เป็นทะเล ใบไม้ก็ร่วงจะหมดแล้วค่ะ เข้าไปข้างในถ่ายให้ดูไม่ได้นะคะ เพราะทุกคนโป๊หมดเนาะเขาห้ามถ่ายรูปห้ามอะไรทุกอย่างนะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันตอนออกมาเลยนะคะ
เดี๋ยวซากู้ฉันหรือเปล่า
โอ้โหเขาทำเค้กกาแฟด้วย
เค้กกาแฟ ซูชิ
อันนี้เปลี่ยนกัน
ขอบคุณค่ะ
ไม่มีกะทินะกะทิหมด
ไม่เป็นไรค่ะ จะลืมบอกเมื่อคืนลืมโม
ลืมว่าอะไร แม่ดื้อได้เค้กนะคะ แล้วก็ได้ซูชิด้วย พี่ยิ้มมาพอดี ราชรถมาเกยของจริงนะอันนี้ ก็เลยได้นั่ง ก็เลยไม่ต้องเดินละ ไม่ต้องตากฝน เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวด้วยกันค่ะ พี่ยิ้มเลิกงานเสร็จแล้วก็เลยจะกลับบ้าน ทางผ่านแม่ดื้อนะ ก็ต้องผ่านเมืองนี้ค่ะ ไป น้องแหม่มเขาก็จะไปต่อ คุณพี่ก็จะไปต่อเหมือนกัน ไปกินข้าวกันนะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงคนเลิกงานนะคะ ก็เอารถเยอะนิดนึงนะคะ กับแม่จะเดินเข้าไปในร้านก่อนนะคะ เพราะว่าหนาวนะ พี่ยิ้มไปจอดรถอยู่ ไปจ่ายค่าจอดรถนะคะ สปริต จะกินพิซซ่าบุฟเฟ่กันนะคะ เพราะว่าไม่รู้จะกินอะไร คนเยอะเลยนะคะ เต็มไปหมด
Ja.
ครับ
Bare filme litt rundt. Så. Action!
<laughs> โอเค พี่พี่ดื้อต้องจ่ายเป็นราคาผู้ใหญ่แล้วนะคะ เพราะว่าเด็กเขาให้ถึงแค่สิบขวบ อันนี้ของแม่ดื้อมีสลัดกับพิซซ่า พี่ยิ้มก็กินพิซซ่า พี่ดื้อก็กินพิซซ่านะคะ อร่อยไหมลูก
Ja.
ชอบไหม
Ok.
อืมแม่จะกินแล้วนะเนี่ย กินข้าวกันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่ยิ้มกับพี่ดื้อจะขับรถกลับบ้านเลย แม่ดื้อจะไปซื้อไก่เหนียว แล้วก็จะไปร้านเอเชียก่อนกลับบ้านนะคะ ก็จะได้เอารถเบนซ์ประจำตำแหน่งนะคะ ของเต็มท้ายรถเลยเพราะว่าพี่ยิ้มต้องไปไปลองเรือนะคะเขาไปทำงาน ขอบคุณค่ะ รถเบนซ์ประจำตำแหน่ง พี่ดื้อกับพ่อไปแล้วนะคะ ไปแม่ดื้อจะไปซื้อไก่เหนียวค่ะทีเนี้ย ไก่เหนียวไม่มีนะคะ แม่ดื้ออุตส่าห์มาอยากได้ไก่เหนียวไม่มีจ้อย เต็มตะกร้าอีกเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ได้กระเพาะหมูนะ ตอนนี้ก็ฝนตกแล้วนะคะ แม่ดื้อก็กำลังจะเดินไปที่ท่าเรือนะจำสองสาวที่ขึ้นเรือมาพร้อมแม่ดื้อได้ไหมคะ กลับบ้านพร้อมกันอีกเรา เดินนำหน้าแม่ดื้ออีกเนี่ยค่ะ นั่นเป็นเรือที่เรานั่งข้ามฟากมาเมื่อกี้นี้นะคะ เออหนาวหนาวหนาวฝนตก เดี๋ยวแม่ดื้อก็ต้องกลับไปทำกับข้าวนะคะ เนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นผักก็จะเป็นอย่างอื่นไปอีกนะคะ กลับบ้านไปทำกับข้าวกันค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงครึ่งนะคะ แม่ดื้อก็ไปทั้งวันเลยนะคะ วันนี้ พรุ่งนี้ก็วันเสาร์แล้วค่ะ วันจันทร์พี่ดื้อก็ไปโรงเรียนแล้ว หมดเวลาปิดเทอมแล้วนะคะ ยิ้มช่วยถือของเข้าบ้านนะคะ แม่ดื้อว่าจะไม่ทำก็ทำนะคะ กลัวผักจะเก่า ก็ใช้ผงนะคะ แล้วอันนี้ก็ใช้พริกแกงเขียวหวานเคี่ยวกับกะทิอยู่นะคะ เดี๋ยวจะเอาไก่ลงไปผัดนะคะ แม่ดื้อหั่นละ เดือดแล้วนะคะ ใส่โหระพาลงไปค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวแม่ดื้อก็จะปิดไฟแล้วนะคะ เดี๋ยวมะเขือจะเละค่ะ แล้วเดี๋ยวแม่ดื้อก็จะไปทำงานค่ะ คืนนี้เข้าดึกนะ มีพี่คนไทยนะคะ เขาให้เขียดแห้งแม่ดื้อมา เดี๋ยวแม่ดื้อจะเอาแช่น้ำนะ เตรียมน้ำไว้ละ ไม่เคยกินเหมือนกันนะคะ แห้งๆแบบนี้ แต่ว่าเคยกินแบบว่าสดๆนะ เอามาอ่อม เอามาหมกอะไรเงี้ย แม่ดื้อได้ผักมานะ วันนี้ก็เลยว่าจะอ่อมนะคะ เดี๋ยวลองดูว่ามันจะ work ไหม ถ้า work ก็จะให้แม่ทำให้นะคะ เพราะว่าบ้านเรามันเยอะเนาะ ไม่เคยเอามาเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวลองดู เอาแกงสักครึ่ง สักครึ่ง สักครึ่งห่อเนาะ เดี๋ยวฟูขึ้นมาน่าจะเยอะ โอเค น่าจะพอละ เหลือไว้อีกครึ่งนึง นี่นะคะ เดี๋ยวแม่ดื้อจะแช่น้ำไว้ เพราะว่าคืนนี้แม่ดื้อจะไปทำงานเข้ากะดึกนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาก็จะมาแกงค่ะ เพราะว่าแม่ดื้อได้ผักมานะ นี่ค่ะ ผักแม่ดื้อจะอ่อมพรุ่งนี้นะคะ ก็ซื้อต้นหอม ซื้ออันนี้บล็อกฉ่อยเนาะ กวางตุ้งนะคะ แล้วก็ซื้อชะอมมา แต่ว่าเขาไม่มีผักอีตู่นะ ที่ร้านเอเชีย ถ้ามีแม่ดื้อก็จะใส่นะ ไม่มีผักอีตู่ค่ะ แล้วก็จะใส่ผักกาดขาวด้วยนะ หน่อยนึง แค่นี้แหละค่ะที่จะอ่อม เออ ผักชีลาวด้วย มีผักชีลาวด้วยนะคะ เนี่ย อันนี้ก็จะมาผัดให้พี่ดื้อนะคะ ส่วนอันนี้แม่ดื้อก็จะเอาไว้ทำลาบนะ อ้าว ผักชีใบเลื่อยแม่ดื้อไปไหน แม่ดื้อไม่ได้ผักชีใบเลื่อยมาหรอ เออ นี่นี่ ต้นหอมผักชี ผักชีใบเลื่อยนี้จะเอามาทำตับหวานนะคะ เพราะว่าตับที่เหลือจากวันที่ทำงานอีเวนต์นะคะ ยังไม่ได้ใช้นะคะ ตับวัว แม่ดื้อก็เลยว่าจะทำตับหวานกินนะ เดี๋ยวเราทำกับข้าวพรุ่งนี้ค่ะ
อาทิตย์นี้แม่ดื้อเข้าดึกนะคะ วันนี้ก็ไปเข้าดึกแต่ว่าพี่ยิ้มกลับบ้านมาแล้วเนาะ วันนี้พี่ดื้อก็นอนกับพ่อนะคะ ไม่ต้องลงไปนอนกับย่าแล้วค่ะ
เดี๋ยวเรามามาลองมาสก์ที่แม่ดื้อซื้อมาจากเดนมาร์กกันนะคะ ซื้อมาซองเดียวเพราะว่ามันเหลือซองสุดท้ายเนาะ อยากลองแบบว่าหางจระเข้ดูนะตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ดื้อก็จะนอนไปทั้งแบบนี้เลยนะคะ หลับไปเลย แล้วก็พรุ่งนี้เช้าก็กลับบ้านไปทำกับข้าวกันค่ะ โอเคเนาะ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้าเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ